ประสบการณ์หลอน จากทางบ้าน วันนี้พี่โต้งก็มีประสบการณ์หลอนจากทางบ้าน มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ
ผี บ้าน ร้าง
เรื่องเล่านี้เกิดตอนที่ผมยังเด็กอยู่ เมื่อปีพ.ศ. 2525 ตอนนั้นผมอายุได้ประมาณ 8-9 ขวบ ยังเรียนหนังสืออยู่ชั้นประถมศึกษาประมาณปีที่ 2 หรือปีที่ 3 เท่านั้นเอง หมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่เป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางป่า กันดารพอสมควร มีประมาณ 6-70 หลังคาเรือนได้ ด้วยการที่เป็นเด็กสมัยนั้นของเล่นก็ไม่ได้มีอะไรให้เล่นมากมายนะ พอวันหยุดเสาร์หรืออาทิตย์ กลุ่มของผมและเพื่อนๆ ก็มักจะชวนกันออกไปล่าสัตว์ ยิงนก ตกปลาเป็นประจำ ซึ่งในสมัยก่อนๆนั้นป่ายังมีเยอะมากๆ แค่เดินออกจากบ้าน 2-3 กิโลก็จะเจอชายป่าละ แถวหมู่บ้านของผมมีหมู่บ้านร้างอยู่หมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านร้างดังกล่าวมีต้นไม้รกทึบ และมีผลไม้ประเภทมะม่วง ไอ้มะม่วงป่ามะม่วงแก้วมะม่วงกะล่อนเนี่ยเต็มไปหมด มีต้นมะพร้าวอยู่มากมาย ห่างจากหมู่บ้านของผมประมาณสัก 4-5 กิโล ซึ่ง เป็นแบบหมู่บ้านร้างที่ชาวบ้านปล่อยทิ้งรกร้าง มีบ้านเก่าๆแบบโบราณประมาณสัก 4-5 หลัง ที่ปล่อยให้ผุพังไปตามกาลเวลา ตอนนั้นผมยังเด็ก ก็ไม่ค่อยได้ถามพ่อแม่ว่าทำไมถึงมีหมู่บ้านร้าง ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านเราแค่ประมาณ 3-4 กิโลเนี่ย เราก็ไม่ได้สนใจถามพ่อแม่ว่าทำไมถึงเป็นหมู่บ้านร้าง การเดินทางสมัยก่อนๆก็ยังต้องใช้เกวียน ทุกๆ 15 วันจะมีรถสองแถววิ่ง จะมารับคนในหมู่บ้านไปในตัวอำเภอ และแล้ว ก็มาถึงเหตุการณ์หลอนที่ผมอยากจะเล่าต่อจากนี้ไป เป็นประสบการณ์ที่ผมจะต้องจดจำไปนานแสนนาน เรื่องมีอยู่ว่า ตอนเย็นของวันศุกร์วันหนึ่ง หลังจากที่พวกเราเลิกเรียนกัน ผมจึงได้ชวนเพื่อนๆ ซึ่งมีประมาณแก๊งซึ่งมีประมาณ 4-5 คน ซึ่งเป็นกลุ่มๆของเรา ผมบอกเพื่อนไปว่า เฮ้ย พวกเรา พรุ่งนี้กูว่าไปหาล่าสัตว์แถวบ้านร้างกันดีกว่าไหม ช่วงนี้ผลไม้ออกเยอะนะเว้ย เราไปหากินผลไม้กัน เพื่อนๆก็ตอบกลับ เออ เฮ้ย กูไปด้วย เออ ไปด้วยว่ะ เออ ผมก็เลยบอกว่า ถ้างั้นพรุ่งนี้พวกเองห่อข้าว เตรียมน้ำ เตรียมพริกเกลือกันด้วยนะเว้ย เผื่อเราจะไปได้ล่าสัตว์กัน จะได้ย่างกินกันแถวๆบ้านร้างเลย เพื่อนๆก็ตอบตกลงกัน ผมก็บอกว่าอ้าวงั้นพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าเจอกันนะที่ศาลาปากทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อนๆก็ตอบกันเออ พอวันรุ่งขึ้น เช้าวันเสาร์ประมาณ 10 โมงกว่าๆ พวกเราทุกคนก็เตรียมพร้อมสัมภาระห่อข้าวน้ำหนังกระติกมีดพร้า พอผมมาถึงก็บอกเพื่อนๆว่าไปไปพวกเราไป วันนี้จะเริ่มล่าตั้งแต่เช้าเลยนะเว้ย เอาตั้งแต่ชายป่าออกจากหมู่บ้านไปเลย เอาทุกอย่างเลยนะ พวกเราเริ่มล่าสัตว์กัน ทั้งยิงนกจับงูกระต่ายป่า ล่ากันไปเรื่อยๆด้วยความสนุกสนานตั้งแต่ชายป่าหมู่บ้าน ที่ไม่ค่อยรกร้างเท่าไหร่เป็นเชิงเป็นป่าแบบป่าเบญจพรรณ จนถึงป่าที่รกขึ้นเรื่อยๆเราเดินล่าสัตว์กันไปเรื่อยจนกระทั่งเริ่มมองเห็นดงผลไม้ของหมู่บ้านร้างอยู่ข้างหน้า ผม ก็เลยบอกเพื่อนๆไปว่าเฮ้ยพวกเราถึงบ้านร้างแล้วนะเว้ยไปหาผลไม้กินกันก่อนเถอะเดินทางล่าสัตว์กันมาเหนื่อยๆแล้ว โอเคเพื่อนก็บอกว่าเออเฮ้ยไปกันไปกันวะ พอพวกเราเริ่มเดินเข้าเขตหมู่บ้านร้าง ตอนนั้น เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็น เนื่องจากบริเวณหมู่บ้านร้างมีสวนผลไม้ อายุประมาณ 30-40 ปี ต้นมะม่วงทั้งขนาดใหญ่และเล็กต้นมะพร้าวทั้งยืนต้นตายบ้างไม่ตายบ้างเกิดใหม่บ้าง ป่าก็รกครึ้มมีพุ่ม มีต้นพลูมีต้นหมากที่คนสมัยโบราณกินกันแล้วก็ ปล่อยให้ทิ้งให้รกร้างดูแล้วบรรยากาศวังเวงน่ากลัว เสียงนกร้องเสียงลม พัดใบมะม่วงใบมะพร้าว น่ากลัวเอาการ แต่พวกเราเดินล่าสัตว์มาเหนื่อยๆเห็นมะม่วงสุกหล่นที่หล่นอยู่เต็มพื้นดิน เห็นมะพร้าวน้ำหอมเป็นพวงๆก็ไม่ได้คิดกลัวอะไร หิวกันอย่างเดียวอยากกินขึ้นมาทันที ต่างคนต่างก็เซ็งแซ่วิ่งเข้าไปเก็บกันเก็บตรงนู้นเก็บตรงนี้ต้นนั้นก็เยอะต้นนี้ก็เยอะ เฮ้ยเฮ้ยพวกเราไปเก็บต้นนู้นสินี่เอามารวมกันตรงนี้เร็ว นี่เยอะไปหมดเลยเร็วเร็วเก็บมากัน เฮ้ยเฮ้ยไอ้บัสมึงก็ไปเอามะพร้าวมากินสิเนี่ยเป็นพวงเลยน่ากินว่ะลูกกำลังน่ากินเลยมึง ต่างคนต่างก็วิ่งเก็บสักพักผมก็บอกว่าเฮ้ยพวกเราเก็บมารวมกันตรงนี้สิต้นไม้ต้นนี้ร่มรื่นดีผมพูดไปเก็บกินไป บอกเพื่อนๆให้เก็บผลไม้มากองรวมกันให้นั่งกินที่เดียวกัน <coughs> พวกเรานั่งคุยกันไปเรื่อยเก็บกินไปเรื่อยด้วยบรรยากาศก็กำลังเย็นๆสบายๆ นั่งกินกันไปสักประมาณจะ 4-5 โมงเย็น ลมก็พัดแรงขึ้นเรื่อยๆเสียงนกเขาแมวก็ร้อง พวกเราก็เริ่มอิ่มแล้วก็อยากจะกลับบ้านกัน แต่พอลมพัดเข้ามามะม่วงที่สุกที่อยู่บนต้นก็เริ่มหล่นจากต้น ต้นนั้นก็หล่นทีตุ๊บสองตุ๊บทีละลูกสองลูกต้นก็หล่นตุ๊บเฮ้ย เพื่อนๆก็สารวนไปวิ่งไปเก็บกันเฮ้ยต้นนู้นหล่นเว้ยต้นนู้นหล่นเว้ยเฮ้ยมึงไปเก็บมาสิอ้าวเสียงหล่นตุ๊บตับตุ๊บตับต้นนั้นก็หล่นทีต้นนี้ก็หล่นที เพื่อนๆก็วิ่งเก็บกันคราวนี้ มาถึงต้นที่ผมนั่งอยู่บ้าง เสียงหล่นดังตุ๊บข้างๆตัวผม ผมก็มองขึ้นไปข้างบน มองขึ้นไปบนต้นมะม่วง โอ้ยแม่เจ้า ตาต่อตา ผมเห็นใครก็ไม่รู้ กำลังเก็บมะม่วงโยนมาที่ผม พอผมมองขึ้นไปเขาก็มองลงมา สบตากัน เขายิ้มให้ผม ผมแทบช็อก เพื่อนๆเพื่อนๆผมชี้มือให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆเฮ้ยพวกมึงดูใครอยู่บนต้นมะม่วงอ่ะเท่านั้นแหละ ผมช็อกไป พอผมมารู้ตัวอีกทีหนึ่ง ผมก็มาถึงบ้านแล้ว พ่อแม่บอกผมช็อกไป เพื่อนๆช่วยกันหามผมออกมาจากป่าแบบทุลักทุเล พ่อกับแม่ต้องเอาพระมาคล้องคอผม ผมนอนซมอยู่ที่บ้าน 2-3 วัน อาการเริ่มดีขึ้น พอผมเริ่มดีขึ้นพ่อแม่ก็เล่าให้ฟังว่า หมู่บ้านร้าง ทุกๆวันพระ และแรม15 ค่ำ จะมีวิญญาณหรือผี มาเยี่ยมบ้านเขาอยู่ประจำเขายังห่วงบ้านเขาอยู่ห่วงสวนเขาอยู่ เขาอาจจะมาเก็บมะม่วง พอดีวันที่พวกผมไปกัน ตรงกับวันพระพอดี เลยทำให้เจอดีเข้าให้ พ่อแม่บอกต่อไปจะไปไหนต้องระวัง แล้วก็ให้ดูด้วยอย่าไปวันพระ ทุกวันนี้ ถึงจะเจริญขึ้นเยอะยังไง แต่บ้านร้างก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ไม่ค่อยรกเหมือนแต่ก่อน นานๆทีผมก็ได้ข่าวว่ามีคนเจอดีอยู่บ้างเหมือนกัน สำหรับบ้านร้างแห่งนี้ อยู่ที่ อำเภอแห่งหนึ่งของจังหวัด บุรีรัมย์ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ ประสบการณ์หลอนเรื่องผีหมู่บ้านร้าง สำหรับพี่โต้งก็จะพยายามหาประสบการณ์หลอนๆจากเรื่องจริงของเพื่อนๆที่เจอกันมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับเรื่องหลอน เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิญญาณ ตายท้องกลม อันนี้เป็นประสบการณ์จริงๆของตัวผมเอง แล้วเกิดในยุคปัจจุบันนี้ เมื่อปีที่แล้ว 2563 เดี๋ยวตอนหน้า มาตามกันนะครับเพื่อนๆ พี่โต้ง เจอกับตัวเอง อันนี้เรื่องจริง น่ากลัวมากๆ เหตุเกิดอยู่ที่จังหวัดลพบุรี แถวๆไร่ของพี่โต้งเอง ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามต่อกันคลิปหน้านะครับผม น่ากลัวมากๆ สำหรับคลิปนี้ของผีหมู่บ้านร้างก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ให้พี่โต้งเยอะๆด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ